ใครสนใจข้อต่อ เก้าสิบ องศาแบบมีไฟ LED สามารถกดซื้อกับร้านตัวแทนด้วยการคลิกที่ลิงก์มุมล่างซ้ายของจอ หรือลิงก์ในช่องคอมเมนต์ของวิดีโอ จุดเด่นของข้อต่อตัวนี้ก็คือ เช่นเราทำงานในที่แคบแล้วก็มืดด้วย ถ้าเป็นไฟของไขควงกระแทกมันจะส่องลงไปตรงๆเนาะ มันไม่ส่องตรงชิ้นงาน เราก็กดเปิดที่ไฟของข้อต่อซะ มันก็จะส่องชิ้นงานให้เราเห็นถนัดขึ้น เรียบร้อย หัวตัวนี้ใช้ hex หกเหลี่ยม หนึ่งส่วนสี่ นิ้วมาตรฐานเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปตรงๆได้เลย ล็อกแน่นพอสมควร ดึงปกติเนี่ยไม่ออกนะ ต้องออกแรงดึงเยอะสักหน่อย แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ เห็นไหม เป็นแม่เหล็กแรงดูดสูงมาก ไม่หล่นเลย รูด้านหลังมีไว้ทำอะไร รูนี้เอาไว้หาอะไรแหลมๆเล็กๆมาจิ้ม เพื่อถอดดอกไขควงที่มันสั้นจนเราไม่สามารถใช้มือดึงออกได้ แบบนี้จิ้มเข้าไปข้างหลัง อ่ะโอเค หลุดละ หรือใครจะใส่ดอกสว่านไว้เจาะก็ได้ที่เป็นก้าน hex